สุดยอดเครื่องรางของขลังในความเชื่อของไทย และชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มักถูกยกย่องว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธคุณครอบจักรวาล ทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด คงกระพัน และเรียกทรัพย์ โดยแต่ละชนิดจะขึ้นอยู่กับตำนาน คาถา และประสบการณ์ผู้บูชา ตัวอย่างที่ถูกยกให้เป็นสุดยอดเครื่องรางมีดังนี้ 1. พระสมเด็จวัดระฆัง ได้ชื่อว่า จักรพรรดิแห่งพระเครื่อง พุทธคุณครอบจักรวาล เมตตา มหานิยม คงกระพัน สร้างโดยสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี 2. เบี้ยแก้ หลวงปู่เพิ่ม หลวงปู่รอด และหลวงปู่บุญ เครื่องรางกันคุณไสย แก้เสนียดจัญไร กันภัยอันตราย เชื่อว่าป้องกันคุณคน คุณผีได้ชะงัด 3. ตะกรุดหลวงพ่อปาน และหลวงพ่อทบ มีชื่อเสียงด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด ยิงไม่ออก ฟันไม่เข้า บางดอกเด่นด้านเมตตา ค้าขาย 4. พญาเต่าเรือน หลวงปู่ศุข และหลวงปู่มหาศิลา เชื่อว่าเรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ ทำมาค้าขึ้น อายุยืนยาว 5. นางกวักเครื่องรางเรียกทรัพย์ เจ้าของร้านค้าบูชาเพื่อเรียกลูกค้าให้เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย 6. พญาครุฑ ตำนานเป็นว่าพญาแห่งนกผู้มีอำนาจเหนือพญานาค เครื่องรางครุฑใช้เสริมบารมี อำนาจ ตำแหน่งหน้าที่ การงานก้าวหน้า 7. เหล็กไหลและธาตุกายสิทธิ์ ของหายากในตำนาน เชื่อว่ามีพลังอำนาจ คุ้มครองผู้ครอบครอง แคล้วคลาด คงกระพัน หลักสำคัญ พลังแท้จริงของเครื่องรางไม่ได้อยู่ที่วัตถุเท่านั้น แต่อยู่ที่ศรัทธาและจิตใจของผู้บูชา และการประพฤติดี ทำความดี รักษาศีล ย่อมเสริมบารมีให้เครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น